มาจากการร้องเพลงเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เป็นเพราะหนูเข้าไป
เว็บพนันใช้ AI บิดเบือนรูปน้องอุ๋งอิ๋งชักชวนไปในทางที่บ่ดีพี่น้องห้ามหลงเชื่อเด็ดขาดนะครับบอสโจทนบ่ไหวถึงได้มาโพสต์รูปลูกสาวเลยพี่น้องขวัญใจมหาชนเด้นี่ฮู้บ่ขอบพระคุณทุกการโหวตได้ก็ดีบ่ได้ก็บ่เป็นหยังสรุปคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 มีดังต่อไปนี้พี่น้องขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2025 อัปเดตคะแนนล่าสุดผลรวมแอปพลิเคชัน SMS สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 คือเก่านะครับมื้อนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องขอบบุญขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเอ้ยสิพามาเบิ่ง AI มันคือเก่งคักแท้โปรแกรมนี้สุดยอดเลยพี่น้องโปรแกรมนี้สามารถเอาเสียงของไผก็ได้นะฮะคือเวลานี้เว็บพนันเอาเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเข้าไปในโปรแกรม แล้วก็เขียนคำเว้าเนาะอัดเข้าไปในโปรแกรมบัดนี้ก็สิขมิบปากไปตามจังหวะของข้อความเลยครับสุดยอดอีหลีเทคโนโลยีซุมื้อนี้พี่น้องว้ายเบิ่งไปว่าน้องหญิงเว้าอีหลีพี่น้องเว็บพนันพี่น้องห้ามเข้าไปเด็ดขาดนะครับนี่เป็นการชักชวนไปเล่นเว็บการพนันนั่นแหละพี่น้องเว็บแนวบ่ดีเนาะคันบ่ดังจริงดังแท้บ่มหาชนตัวจริงแฟนคลับบ่เยอะอีหลีเขาบ่เอามาเฮ็ดเด้พี่น้องแสดงว่าน้องหญิงดังแท้นะฮะนี่ขนาดเว็บพนันยังเอาอีหลาไปอยู่บ่ธรรมดานะครับน้องหญิงนี่แหละมหาชนตัวจริงตัวแท้นะครับบอสโจถึงกับเดือดเลยพี่น้องเราก็เลยได้โพสต์เตือนภัยนะฮะ AI บิดเบือนในทางที่บ่ดีศิลปินสาวน้อยไม่รับโปรโมทเว็บพนันออนไลน์ต่างๆนะครับเสพข่าวอย่างมีสติอย่าไปหลงเชื่อนะครับว่าซั่นนี่บอสโจได้มาโพสต์บอกพี่บอกน้องแล้วป๊าดสุดยอดเลยครับ AI นี่เก่งอีหลีนะฮะจังใดพี่น้องก็อย่าไปหลงเข้าไปในเว็บตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าเห็นอีหลาเว้าแล้วบอกให้มาเข้าเว็บตัวนี้ตัวนี่ปฏิว่านะสมพออีหลามีเฮียนมีรถปฏิคิดไปจังซั่นนะบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เป็น AI นะฮะเป็นโปรแกรมนะครับเว้าออกมานั่นบ่แม่นอีหลาเว้าเด้ออีหลาบ่ได้เว้าเด้น้องหญิงงงเด้อเดี๋ยวนี้มิฉะนั้นแท้เฮาก็อย่าไปหลงเชื่อหลงทางเด้อพี่น้องเด้อเนาะต่อมานี่ทางบอสโจก็ได้โพสต์รัวๆเลยครับเมื่อวานนี้เนาะเราได้โพสต์ว่าจังไดพี่น้องขวัญใจมหาชนเด้นี่ว่าซั่นละว่าฮู้บ่พี่น้องว่าซั่นละว่าเป็นไดพี่น้องเมื่อวานนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับโดยการนำของน้องหญิงนี่ล่ะพี่น้องไปเล่นอยู่ทางพูนพี่น้องอยู่ทางภูเขาพุ่นน่ะจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอยู่บ้านอมกงตำบลท่าพ้นอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเมื่อคืนนี้เนาะป๊าดพี่น้องคนอาญะเลยนะครับบอนกำนันแจะบ่เป็นผู้จัดเนาะสะอ่อนเท่าคนแหละพี่น้องเนาะวานมาเบิดอำเภอรถพี่น้องอีหลากมากกะอารามงามตาเพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้องเพิ่นเอาอ้อลงเพิ่นเนาะโอ้ยอีหลากมากกับฝนเศร้าตกเด้พี่น้องตอนอีหลาบ่ทันได้ออกโอ้ยบักแห้งพี่น้องฝนแม่บัดอีหลากมามิดอิ่มซิมฝนหายไปเลยพี่น้องนะฮะอันนี้ก็แปลกคือกันจนว่าพ่อใหญ่ยุทธยามมื้อเช้าไปขอของดีจากหลวงพ่อพุ่นแล้ว ก่อนเราสิกลับมาภาคอีสานบ้านเฮานะฮะ อีหล่าก็รับทิปรับมาลัยจากพ่อๆแม่ๆเนาะ ด้านหน้าเวทีพี่น้อง นี่ล่ะมหาชนตัวจริงตัวแท้พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งด้วยสายตาพี่น้อง มาลัยอีหล่าก็มีแต่พวงใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับ ก็สิประมาณนี้แหละครับ แต่ละค่ำแต่ละคืนเนาะ กิจวัตรประจำวันของน้องล่ะนี่ ก็ตามที่ทางบอสโจลาวได้โพสต์เมื่อวานนี้เนาะ ลาวกับอีหล่านี่บ่ได้เข้าร่วมคมชัดลึกนะครับ เพื่อไปรับรางวัลนั่นล่ะพี่น้อง ได้ก็ดี บ่ได้ก็บ่เป็นหยังนะฮะ แต่เฮาก็อย่าไปคอมเมนต์หรือว่าไปโพสต์อันใดให้มันเสียหายนะฮะ ให้มันผ่านไปเลยพี่น้องเนาะ ผมก็อยากมาเว้าอยู่นะฮะ เกี่ยวกับคมชัดลึกนี่พี่น้อง ปีนี้นะครับ เพิ่นก็มีห้าช่องทางในการโหวตเนาะพี่น้อง แต่ว่าปีกายนี่ผมว่าสองช่องทางแม่นบ่พี่น้อง ทางเว็บกับทาง SMS แม่นบ่ ประมาณนี้เนาะ บาดนี้ถ้าเฮ็ดแบบปีกายนี่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ชนะเด้ แม่นบ่ เพิ่นเลยหาวิธีใหม่พี่น้อง เฮ็ดให้มันยากขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่นฮู้ว่า FC อีหล่านี่ส่วนมากก็เป็นคนสูงวัยเนาะพี่น้องเนาะ เว้าง่ายๆซะผู้เฒ่าว่าเนาะไป 40 50 60 70 80 ก็ว่าไปเนาะ เพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเด้ คันเฮ็ดยากกว่านี้แม่นบ่ คันโหวตง่ายๆนี่มันได้ โหวตบ่เสียเงินนี่แฮ่งถนัดมากแม่นบ่พี่น้อง อีหล่านี่แฮ่งสิมาที่หนึ่ง อีหล่าแฮ่งนี่คะแนนสูงแล้วแม่นบ่พี่น้อง คันบักชนิดบ่เสียเงิน บาดนี้มีเสียเงินนี่ มันเฮ็ดยากเด้พี่น้อง บาดจั่งทางไลน์ช็อปจั่งซี้ ทาง SMS จั่งซี้ มันเฮ็ดยากเด้ ผู้เฒ่านี่สิเฮ็ดบ่ได้เลยว่าน่ะไป คันโหวตทางเว็บ ทางเฟซบุ๊ก ทางติ๊กต็อกจั่งซี้ก็พอเฮ็ดได้อยู่เด้ แม่นบ่พี่น้อง นี่แหละครับ เป็นแผนของเขาเจ้านะฮะ เพราะว่าคันเฮ็ดคือเก่าอีหล่าสิได้นะ เพิ่นเลยมาเปลี่ยนแผนใหม่พี่น้อง บาดคันเพิ่นเฮ็ดแบบนี้สิดีอยู่พี่น้อง อีหล่าสิได้คะแนนหลายอยู่ เพราะว่า FC อีหล่านี่หลายอีหลีว่านั่นไปพี่น้อง คันเพิ่นเฮ็ดแบบว่าหน้าบ้านจั่งซี้ 70% เนาะ หลังบ้าน 30 ซะ แม่นบ่พี่น้อง หน้าบ้านก็คือพวกนี่แหละครับ โหวตทางเฟซบุ๊ก ทางเว็บแน่แม่นบ่ ทางติ๊กต็อกจั่งซี้ เขาเอิ้นหน้าบ้าน บ่ได้เสียเงินน่ะนะ 70% ซะ บัดนี้อันเสียเงินนั่น เอาจัก 30% ซะ ไลน์ช็อปกับ SMS นั่น จั่งซี้อีหล่ายังสิว่ามีสิทธิ์ชนะหลายอยู่เนาะพี่น้อง แม่นบ่ นี่ล่ะ เพิ่นมาเปลี่ยนกฎเกณฑ์แบบนี้ก็เฮ็ดให้ FC พ่อๆแม่ๆหวั่นนั่นแหล้วพี่น้อง บัดนี้เทิงบอสโจก็ว่าบ่ได้ไปซะละบัดนี้ โอ้ย ทางเขาอาดลาด นี่แหละก็เลยเฮ็ดให้น้องเสียเปรียบนะครับ ศิลปินคนอื่น FC เขาเจ้าก็มีเงินมีทองเนาะ เว้าง่ายซะเขาเจ้าอยู่ในกรุงเทพฯ ส่วนมากของเฮาก็ โอ้ย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้อง ชาวไร่ชาวนา ส่วนสิได้เงิน 100 200 โอ้ย ยาก ผู้เฒ่าผู้ลางคนบ่มีฮอดรายได้ แม่นบ่พี่น้อง FC อีหล่าก็เป็นไทบ้านธรรมดาเนาะ เฮ็ดไร่เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวน รับจ้างทั่วไป จั่งซี้ก็มีหลาย ว่าน่ะไป มันสู้คนในเมืองในกรุงบ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเขาเจ้ามีฮอดนายทุนนายห้างเนาะ มาโหวตให้เป็นล้านก็ได้เด้ 2 ล้านก็ได้เด้ แม่นบ่ เทิงศิลปินผู้อื่นเพิ่นก็อยู่ค่ายใหญ่จั่งซี้พี่น้องเอ้ย ผมก็อยากเว้าเรื่องคะแนนหน้าบ้านหลังบ้านอยู่ดอกพี่น้อง หน้าบ้านนี่ก็คือโหวตฟรีล่ะพี่น้อง 30% เนาะ บัดนี้สมมุติว่า เอฟซีอีหล่าพ่อๆแม่ๆนี่โหวตให้อีหล่าล้านคนจังซี่แหมพี่น้อง มันก็ได้แค่ 30 คะแนนหนึ่งเด้ 30% หนึ่งเด้พี่น้อง อีหล่าก็เลยเสียเปรียบ แม่นอีหล่าสิมีเอฟซีเป็นล้าน 2 ล้านก็ซ่าง เขาเจ้ามีเอฟซีหมื่น 20,000 จังซี่ คะแนนก็ได้ส่ำกันคือเก่าพี่น้อง 30% ส่ำเก่านะครับ บัดนี้หลังบ้านเด้พี่น้อง ที่เสียเงินนั่นล่ะ 70% นั่น แม่นอีหล่ามีเอฟซีเป็นล้าน 2 ล้านมาโหวตให้ ก็คนละ 100 คนละ 500 คนละพัน คนละหมื่น มันก็บ่ได้หลายพี่น้อง บัดนี้เขาเจ้าเด้บัดนี้ เขาเจ้าตุ้มมาผู้เดียวนั่นแหมพี่น้อง 2 ล้านบาทจังซี่ เป็นได แม่นเฮามีเอฟซีหลายก็ซ่าง เพราะว่าเอฟซีเฮามันเป็นคนทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นคนร่ำคนรวย บัดนี้เอฟซีเพิ่นมีแต่ผู้แล้วพี่น้องเอ้ย เศรษฐีระดับนายห้าง ระดับ หจก. พุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ระดับคนมีเงินเนาะ สมมุติว่าเฮาโหวตจักหมื่นคนนี่ไป เพิ่นโหวต 10 คนไป แต่ว่าเพิ่นออกกัน เพิ่นออกคนละล้านละล้านจังซี่แหมพี่น้อง มันก็ชนะอีหล่าแล้ว คันสิเล่นเงินนั่น แพ้ แพ้อยู่เบิดปีนะฮะ บ่ว่าสิรายการใดนะฮะ คันมีการเล่นเงินนี่ เสียวนำโลด คันให้เปอร์เซ็นต์หลายปานนี้ คันเสียเงินจัก 20% 30% จังซี้ มันก็ยังมีสิทธิ์เด้พี่น้อง ให้โหวตฟรีจัก 70 80% จังซี้เนาะ คือลูกทุ่งเน็ตเวิร์กจังซี้ มีโอกาสนะฮะ ให้มันเสร็จจากงานตรงนี้แล้ว ให้เฮามาโห่โหวตซอยอีหล่าบาดนี้ ทุ่งเน็ตเวิร์กนี่พี่น้อง มีโอกาส มีโอกาส แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นอัปเดตคะแนนมาแล้วเด้พี่น้อง อีหล่าอยู่ที่ 3 พุ้นแหม อันนี้เป็นทาง SMS นะครับ คันทางได้เสียเงินอีหล่าสิเป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าคันทางโหวตฟรีนั่นอีหล่าได้ เพิ่นอัปเดตมาเมื่อวานนี่รวมทั้งสองทางเลย โหวตฟรี 80% นะฮะ โหวตเสียเงินนั่น 20 เอามารวมกันเมื่อวานเพิ่นอัปเดตมาอีหล่าอยู่ที่ 1 แหม มื้อนี้เพิ่นมาอัปเดตเฉพาะทาง SMS นะฮะ ทางเสียเงินแหม อีหล่าอยู่ที่ 3 แหมพี่น้อง อันว่าถ้าเสียเงินเป็นโลด ก็ยังว่าแพ้เงิน ก็ยังว่าเอฟซีหลายก็จริง แต่ว่าคันเสียเงินนี่ เขาเจ้าโหลดผู้เดียวสองคนก็ชนะ เขาเจ้าทุนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือกันกับคมชัดลึกนั่นล่ะพี่น้อง เฮาก็แพ้เงินคันแม่นแพ้เด้นะฮะ เขาเจ้าเป็นระบบธุรกิจเนาะพี่น้อง เป็นระบบนายทุน มันบ่แม่นระบบมหาชนคืออีหล่าน้อย เฮาก็เลยแพ้เงิน พี่น้องเอ๋ย บ่ต้องไปคิดหลายนะครับ บัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเพิ่นอัปเดตลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนี่ล่ะพี่น้อง สดๆร้อนๆมื้อนี้เลยครับ อีหล่าอยู่ที่ 3 เนาะ ผู้ใดอยู่ที่ใดมาฟังแล้วก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปเลยนะครับ จบคลิปนี้ จังใดก็ทำใจละ ไทเฮาได้ก็ดี บ่ได้ก็บ่เป็นหยัง บ่ต้องไปเสียใจนะครับ ผมนั่งอัดคลิปอยู่นี่ ผมยังบ่ทันได้รู้นะครับ เพิ่นก็ประกาศอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่า KS3 ประกาศไป ผมก็ยังบ่ทันได้ฮู้นะฮะ บ่ฮู้ว่าอีหล่าสิได้คือบ่ได้เนาะ ไปลุ้นกันพี่น้อง แล้วก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปเลยนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน เดินทางไปไสก็ปลอดภัย กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พ่อใหญ่นิยม เจวันนี่เด้อพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้อง นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ
สำหรับรางวัลปีนี้เนาะค่ะเนาะ ถึงหล่าสิบ่ได้ หล่าก็บ่เสียใจค่ะ เพราะว่าหล่ายังมีพ่อๆแม่เอฟซีที่คอย สนับสนุนหล้าอยู่ตลอดหล้าขอขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่โหวตให้หล้าเนาะค่ะเนาะหล้าบ่เสียใจเลยจ้ะหล้าก็ยังอยู่ในใจพ่อพ่อแม่ FC ตลอดเด้อค่ะเด้อขอบคุณเด้อจ้ะที่เป็นกำลังใจให้หล้าอยู่ตลอดฮักพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนเด้อค่ะเด้อฮักเด้อจ้า
ใช่ไหมครับสำหรับ SMS นะฮะที่เราจะนับกันทั้งหมดเนี่ย20%ด้วยกันนะครับวันนี้มาสรุปให้ได้ทราบกันนะครับคร่าวๆทั้งหมดเนี่ย5อันดับด้วยกันนะครับผมเริ่มที่อันดับที่ 5 คะแนนจากทาง SMS นะครับได้แก่นันอนันต์นะครับสัปดาห์นี้แม่ๆถือว่าส่งคะแนนโหวตนะฮะโหวตมาทาง SMS นะครับกันแบบแน่นๆจุกๆนะฮะตามมาอันดับที่5นะครับแล้วก็อันดับที่4ครับซิแกมโตเกียวมิวสิกนะครับยินดีด้วยนะครับตอนนี้ยังสามารถส่งคะแนนทาง SMS นะครับเรียกว่าโหวตกันได้อยู่นะฮะรวมทั้งไต่ขึ้นไปอันดับที่ 3 ครับได้แก่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับอันดับที่ 2 ครับไรอันกาดบัณฑิตนะครับแล้วโอ้โหต้องบอกว่าอันดับที่ 1 ของเรานะครับมีลุ้นเลยนะฮะคะแนนตรงนี้ได้แก่ลีโออาทิตย์นะครับดีใจด้วยนะครับสำหรับ5อันดับต้นๆนะฮะที่สัปดาห์นี้เปิดมากับครั้งแรกนะฮะเริ่มต้นประเดิมสำหรับคะแนนทาง SMS นะครับทั้งหมดเนี่ย 20% ด้วยกันนะครับคุณก็ยังมีเวลาสำหรับการโหวตแล้วก็การส่งคะแนนกับศิลปิน